เข้าสู่รายการจัมโบ้ควีนแห่งปีค่ะ มือนี่นะคะเฮาสีเห็ด
ตอนนี้เรากำลังรบกวนน้องอยู่หรือเปล่า เบาๆนิดนึง
ว่าวอีสานว่าวอีสานต่อ
ถ่ายรูปไงลูก
อาจารย์อาจารย์ไปกวนกล้อง ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินติดตามเลยค่ะ
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
One two three อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง one two three
ไม่รู้ไม่ไม่รู้จัก
ไปอีกรูปอีกรูปอีกรูป
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายวิดีโอยัง
ถ่ายอยู่ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลัง
เรากำลังจะพาน้องมุกไปเจอกับฝาแฝด
ค่ะ
อย่าได้ถอย
เป็นพ่อแม่ เป็นพี่น้องร่วมภูทรแต่ว่า เอ่อต้องห่างไกลกันเป็นนาน
ตามมาค่ะตามมาค่ะ
ไปไหนกันวะ อาจารย์ย้อนแสง
นี่ค่ะเราได้เจอพี่พี่สาวของ
หนึ่ง
พี่
อ่ะถ่ายรูป หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
วิดีโอเป้า
วิดีโอค่ะ
ได้เจอพี่น้องที่พัดพรากจากกันมานาน กำลังคุมสอบอยู่นะฮะ
เราจะจะไปไหนต่อคะ
ไม่ไปแล้วกลับ
แค่แค่นี้ไหมคะหรือว่าต่อ
ถ่ายไปเรื่อยๆนางแบบ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปรวม พี่บูมพี่บูม เสร็จแล้ว
ชีกาท็อปค่ะ
ตอนนี้ข้อสอบยากมากเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยใช้เวลาทำประมาณเอาสี่สิบข้อใช้เวลาทำประมาณยี่สิบนาที หมดประมาณคาบหนึ่งตอนนี้เอ่อกำลังถ่ายรูปกันอย่างแบบสนุกสนานทั้งนั้นที่ยังไม่รู้ว่าชะตากรรมตัวเองเนี่ยจะเรียนจบหรือเปล่า
ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม ถ่ายรูปรวม
ใครวะ นี่นะเราจะพาลูกสาวน้องทองไปเจอเนื้อคู่ตาม เราก็ได้เจอเนื้อคู่ของน้องทองเรียบร้อยแล้วนะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
เราได้เจอเนื้อ เราได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของเรา อะไรจ๊ะ สวัสดีจ้ะน้องโอพาลูกสาวมา
อาจารย์คะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
พาลูกสาวมาหา
สามสายสามคนเลยค่ะสามคนสามคน
สามคนเลยเหรอได้อยู่
หนึ่ง เร็วๆดิ
เพราะเราจะไม่กั้นกันระหว่างเราใช่ไหม
หนึ่งสองสาม บูมบูมครูก๊อฟดิ ครูก๊อฟอยู่ไหนอะบูมดิ จาวจาวครูก๊อฟเป็นบูมครูก๊อฟดิบูมอะ บูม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 
ทำไรอ่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายไหมอ่ะ
อะไรจ๊ะ
เอาล้อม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 
กลับมาเลยเนี่ย
บาก้าพร้อม บาก้าพร้อม สามสิบ
อีกรอบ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  อีกรอบหนึ่ง
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมา มาจากห้องบริหาร การเอาบริหารทั่วไป อาจารย์อนงหมดเลย แกขอบคุณมากจ้ะเขาเก่าห้องนี้ใช่ป่ะเออ
อีกรอบหนึ่ง
อ๋อเมื่อกี้ซ้อมครับเมื่อกี้ซ้อม
เมื่อกี้ซ้อม
เอา เอาใหม่
หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม วันโตรเตร
ตอนนี้รู้สึกว่า อาจารย์อนงจะไม่เหมือน น่าจะเหมือนดารา
รู้สึก
การ
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
รู้สึกภาคภูมิใจมากที่แบบ ไม่เคยมีห้องไหนบูมนี่เลยนี่เป็นห้องแรกหกทับสี่ปีแล้วก็ไม่บูมเพราะว่า
ปลาบปลื้มกับนักเรียนไหมคะ
ไม่เจอไม่ได้เจอปีนี้ได้เจอแบบครั้งสุดท้ายไงปีที่แล้วไม่ได้เจอเลยว่าแบบพอมันสอบมันมันเรียนเสร็จมันสอบเสร็จก็หายไปเลยเจอมาอีกทีวันปัดฉิม อะไร อ๋อนี่นะว่าไม่ได้นะเป๊ะที่สุด เป๊ะ เป๊ะที่สุดในยกเว้นลิง ยกเว้น ยกเว้นลิง
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับครูกอล์ฟกัน
หนึ่ง หนึ่ง ตั้งแถวเร็ว หนึ่ง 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 ดาราว่าอะไรเหยียบหน้าจอเลยดิ หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสาม ฝากใครหน่อยดิ
หนึ่งสองสามเอ้ย อ่ะอีกแล้ว โดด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 หนึ่งสองสาม ครับ อีกอีกอันเนี้ย เดี๋ยวดิ